ขอบคุณเครดิตผู้แปล ไม่รู้อะก็อยากแปล 1 สัปดาห์ต่อมา ในที่สุด1สัปดาห์ของการพยายามอย่างหนักของฉันก็สำเร็จลุล่วง ในที่สุดเมล็ดพันธุ์ดอกไม้ก็ได้เบ่งบานแล้ว ไม่เลวเลย และมันยังดูดีมาก ฉันอยากมีพืชไว้เพื่อปลูกฝังตัวเองตลอดมา แต่มันคงอยู่ได้ไม่นาน ฉันคิดว่านี่เป็นความสำเร็จอย่างหนึ่ง ฉันนี่มันสุดยอดจริงๆ แต่เพิ่งจะอาทิตย์เดียว ดอกก็บานแล้ว มีบางอย่างดูไม่ถูกต้อง และกุหลาบนั่นก็ยังเป็นไม้พุ่ม แปลกจริงๆ ที่โตมาแค่ดอกเดียว แต่เนื่องจากดอริสบอกว่ามันเป็นสายพันธุ์หายาก มันจึงต้องมีคุณสมบัติเฉพาะตัวของมันเอง นอกจากนี้เธอไม่เคยพูดว่ามันคือดอกกุหลาบ มันอาจจะเป็นแค่สายพันธุ์ที่คล้ายกัน ดอกนี้โตเร็วและดูแลง่าย บางทีนี่อาจจะเป็นจุดขายของมัน ยังไงก็ตาม ฉันสามารถทำให้มันมีชีวิตอยู่ได้ ตอนนี้เรามาแสดงด้านที่สวยที่สุดของคุณให้ลูกค้าที่รักของฉันได้ดูกัน การตกแต่งทิวทัศน์ที่สวยงามแบบนี้จะทำให้ลูกค้าอารมณ์ดีอย่างแน่นอน พวกเขาอาจจะซื้อหนังสือเพิ่มอีกสัก 2-3 เล่ม อย่างที่คนโบราณกล่าวว่ารายละเอียดเป็นสิ่งสำคัญ ดีละ ได้เวลาเปิดร้านแล้ว เหงาจัง ไม่มีคนให้คุยด้วยเลย ฉันสงสัยว่าฉันสามารถให้คำปรึกษารักษาจิตวิญญาณให้กับลูกค้าใหม่ๆในวันนี้ได้ไหมนะ ถนนที่ 23 ร้านหนังสือที่ธรรมดาที่สุด ที่นี่หรอ ภายนอกดูไม่ค่อยเป็นมิตรกับลูกค้าเท่าไหร่แฮะ หรือฉันควรจะพูดว่าเจ้าของไม่เคยคิดที่จะขายหนังสือเลยล่ะ ดูเหมือนเขากำลังพยายามทำให้ดูรกร้างมากกว่า เบอร์ตัน อาเคอร์มัน ผู้เฝ้ายามราตรี ฮันเตอร์ทำลายล้าง ไม่ใช่ว่าฉันคิดไปเอง ดูเหมือนว่ามันจงใจ มาดูกันว่าประสาทสัมผัสด้านการดมกลิ่นเหนือธรรมชาติของฉัน ในฐานะนักล่าจะสามารถหาเบาะแสอะไรให้กับฉันได้ไหม อ้อ เจอแล้ว แม้จะผ่านไปสักพักแล้ว ฝนก็ยังมีกลิ่นอีเทอร์ที่คลุมเครืออยู่ นั่นคือออร่าอีเทอร์ของไวท์ดีละ ปกปิดได้ไม่เลวจริงๆ เกล็ดดำไร้หน้า วิธีการของเขาค่อนข้างชำนาญมาก น่าเสียดายที่เขาไม่สามารถซ่อนตัวจากจมูกของฉันได้ ฉันรู้แล้วที่มาของออร่านี้ดูเหมือนจะเป็นการสร้างจิตวิญญาณที่มีความรู้สึกบางอย่าง แต่มันไม่แข็งแกร่งมากนัก การใช้เพื่อป้องกันทางเข้าก็ไม่ใช่ความคิดที่ดี ถ้าพวกกลายพันธุ์ที่มีทักษะต่ำมาที่นี่ มันอาจจะยากสำหรับพวกเขา ออร่าที่นี่รู้สึกชัดเจนกว่าที่อื่นๆ ดูเหมือนว่าสมาคมแห่งความจริงจะพูดถูก ไว้อาจใช้สถานที่แห่งนี้เป็นสำนักงานใหญ่ของเขา คิดว่ามันดูเหมือนที่ซ่อนชั่วคราวมากกว่าอย่างอื่นในตอนนี้ ตามข้อมูล ไว้ได้มาที่ร้านหนังสือแห่งนี้2ครั้ง ดูเหมือนว่าเขาจะมาที่แห่งนี้บ่อยกว่าคนอื่นๆ ถ้าอย่างนั้นไว้จะกลับมาที่นี่อีกแน่นอน ฉันยังมีโอกาสที่จะจัดการเขาอยู่ ที่สมาคมแห่งความจริงยังไม่เคลื่อนไหว อาจเป็นเพราะเหตุผลนั้นสินะ แต่หนูน้อยโสโครกของหมาป่าขาวและลัทธิสีแดง พวกมันทำให้ยุ่งมากพอแล้ว ฉันยังคงได้กลิ่นควันและเลือดจากการต่อสู้ครั้งสุดท้ายจากที่นี่อยู่เลย พวกเขาไม่เพียงไม่สนผลที่ตามมาเท่านั้น แต่พวกเขายังย้ายผู้คนมาที่นี่ด้วย หอเครื่องมือลับ และสมาคมแห่งความจริงนั้นค่อนข้างเก่งในเรื่องของการปกปิดแบบนี้ แต่ไม่ควรรบกวนพวกเขาอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้เมอร์ฟี่ตายแล้ว ชะตากรรมของหนูน้อยเหล่านั้นก็ถูกตัดสินแล้ว ชิ เธอสมควรได้รับมัน ฉันหวังว่าเธอจะเข้าใจว่าเธอทำผิดพลาดตรงไหน ก่อนที่เธอจะตาย แม้จะโชคร้ายที่เธอได้พบกับปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่มาเยือนสมาคมแห่งความจริง ถึงแม้ดอริสจะไม่อยู่ที่นี่ พวกเขาก็คงต้องล้มเหลวอยู่ดี การฟักไข่ของกระจกวิเศษมีพลังมหาศาลจริงหรอ มันถึงทำให้คนเสียสติได้น่ะ ยังไงก็ตาม ฮันเตอร์ไม่ควรซีเรียสเกินไป มันไม่ดีต่อการทำงานของเรา ตอนนี้ภารกิจของฉันคือการรอเป้าหมายของฉันมา จากนั้นฉันก็จะได้เลื่อนขั้นเป็นระดับทำลายล้าง ฟังนะ คุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของเราฮันเตอร์คือการมีความระมัดระวังและมีความอดทน นั่นคือความรู้จากหัวหน้าของฉัน แม้ว่าร้านหนังสือแห่งนี้จะไม่มีอีเทอร์เลย ก็ตาม แต่ฉันต้องระมัดระวังตัวเอาไว้ เป้าหมายของฉันคือ แกล้งทำเป็นลูกค้าทั่วไปและทำสำรวจ ฉันไม่สามารถยอมให้มีการแทรกซ้อนได้ เปิดร้านกำลังดำเนินภารกิจ ตามที่ฉันคาดไว้ รูปแบบของร้านหนังสือ โดยทั่วไปจะไม่น่าสนใจ ฉันไม่รู้สึกถึงออร่าเหนือธรรมชาติแม้แต่นิดเดียว โอ้ นั่นคือของที่สร้างจากไว้ มันค่อนข้างเป็นงานฝีมือที่ดี อย่างที่ฉันคิด มันสามารถตรวจจับเจตนาฆ่า และโจมตีโดยอัตโนมัติ พูดอีกอย่างก็คือ ฉันไม่มีเจตนาฆ่า ฉันก็ปลอดภัย ฉันค่อนข้างมั่นใจ ในทักษะการปลอมตัวของฉัน แม้ว่าจะมีระดับทำลายล้างอีก ฉันสามารถทำให้พวกเขาไม่สงสัยอะไรได้เลย จนกว่าจะมีการโจมตีจากฉัน ตอนนี้ฉันต้องจัดการกับเจ้าของร้านหนังสือนี่ แม้ว่าเขาจะเป็นแค่คนธรรมดา แต่เขาก็ยังเป็นผู้ให้ข้อมูลที่ไวเลือก ฉันต้องระวัง ฉันไม่สามารถเผยอะไรได้เลย ยินดีต้อนรับเขามาแล้ว ลูกค้าใหม่ ไม่มีลูกค้ามาพักหนึ่งแล้ว รู้สึกเหมือนย้อนเวลากลับไปตอนที่ไม่มีคนมาเยี่ยมเยียน ถึงเวลามีวันสงบสุขมันก็ไม่เลว ใครบ้างที่ไม่ต้องการให้มีคนมาหา และให้ใช้คำรักษาจิตใจ และรับเงินก้อนโตบ้างล่ะ ไม่มีใครมาที่ร้านของฉันเลย แม้ว่าจะมีฝูงชนจำนวนมากหลังจากการระเบิดดูเหมือนจะถึงเวลาที่ต้องปรับปรุงร้านหนังสือของฉันสักที นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันไม่สามารถปล่อยให้เงินลูกค้าใหม่ไปได้ ไม่มีการปรับปรุงดึงดูดลูกค้าก็ไม่มี ไม่มีธุรกิจ ไม่มีเงินก็เท่ากับไม่มีการปรับปรุง แม้ว่าจะมีไม่มาก แต่ฉันสามารถใช้กล้ามเนื้อในปากเพื่อเพิ่มจำนวนได้ ทักษะการสนทนาของฉันกระหายที่จะใช้แล้วสิ คุณมาที่นี่เพื่อยืมดูหรือซื้อหนังสือใช่ไหมครับ หากคุณมีคำถามใดๆ โปรดอย่าลังเลและถามผมมาได้เลย แค่มาดูเฉยๆนะ ไม่เลวเลย คำตอบนี้เหมาะกับคนที่เดินเตะๆไปมาในดินแดนรกร้าง ด้วยความเบื่อหน่าย หลังจากได้ยินข่าว เป็นยังไงล่ะ การแสดงของฉันค่อนข้างดีใช่ไหม ฉันจะมองไปรอบๆแบบนี้ และสำรวจให้เสร็จเร็วๆ ถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรคุ้มค่าเลย หืม กุหลาบมันดูสวยมาก มันต้องแพงมากแน่ๆ มันอาจจะน่าจดจำในร้านหนังสือที่ดูธรรมดานี้ แต่มันก็แค่กุหลาบ ไม่มีอะไรน่าสังเกตมากนัก เกิดอะไรขึ้น ฉันขยับตัวไม่ได้ ดอกไม้นั่นดึงบางอย่างออกจิตวิญญาณของฉันเหรอ นี่คือกับดัก ฉันถูกจับได้ เป็นไปได้ยังไง ฉันไม่สามารถตรวจจับความผันผวนของเวทมนต์ได้เลย หากคุณมีคำถามใดๆ เพียงแค่ถามผมมา ดูสิ่งที่คุณต้องการได้เลย ดู หมายความว่ายังไงกัน ฉันจะดูสิ่งที่ต้องการได้ยังไง ฉันขยับตัวไม่ได้ด้วยซ้ำ ไม่ต้องสงสัยเลย ทั้งหมดนี่ถูกวางแผนไว้ตั้งแต่แรก เขารู้แล้วว่าการปลอมตัวของฉัน ตาคู่นั้นเหมือนกำลังมองดูตัวตลกที่เดินไปมาในกับดัก รอยยิ้มนั่นอาจดูเต็มไปด้วยความกระตือรือร้นเวลาทักทายแขก แต่จริงๆแล้วมันเต็มไปด้วยการเยาะเย้ยและมุ่งร้าย ฉันคิดว่าเขาไม่รู้อะไรเลย ฉันเลยแซงทำเป็นลูกค้าธรรมดา แล้วพูดอย่างอายๆว่าแค่ดู และเจ้าของร้านหนังสือคนนี้ก็ตอบกลับไปมาอย่างประชดประชันว่าดูสิ่งที่คุณต้องการได้เลย นั่นคือคำขู่อย่างชัดเจน เขาอยากเห็นความกลัวและสิ้นหวังในตาของผู้บุกรุกอย่างฉัน เขาไม่ได้สื่ออย่างชัดเจนนักสิ่งที่เขาหมายถึง คุณไม่ได้บอกว่าคุณต้องการดูรอบๆใช่ไหม งั้นดูเลย ฉันจะไม่ห้ามคุณ คุณกำลังบอกว่าคุณขยับตัวไม่ได้หรอ ขอโทษด้วยนะ นั่นเป็นเพียงความผิดพลาดของสัตว์เลี้ยงตัวน้อยของฉัน เขาต้องคิดแบบนี้อยู่แน่ๆ ฉันไม่เคยถูกทำให้อับอายขนาดนี้มาก่อน ความตายจะอะไรที่จบเร็วเกินไป แต่เขาต้องการทำลายทั้งตัวของฉัน น่ากลัวเกินไปแล้ว แต่ที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ถ้าประสาทสัมผัสถูกต้อง ฉันกำลังถูกดูด สิ่งนั้นกำลังฉีกฉันออก และกินบางสิ่งจากส่วนลึกในจิตวิญญาณของฉัน มันคือตัวอะไรกันแน่ ฉันไม่เข้าใจเลย พลังและสติของฉันยังคงอยู่ แต่ฉันทำอะไรไม่ได้เลย ความสิ้นหวังที่ทำอะไรไม่ได้เลย และรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกกินทีละนิด ไม่สำคัญหรอกว่าฉันจะเอาคืนมาได้หรือเปล่า แต่สิ่งที่น่ากลัวก็คือ ฉันจะอยู่แบบนี้ไปจนตาย ไม่นะ ฉันไม่ต้องการแบบนี้ ทำไมเขาถึงไม่ฆ่าฉันเลยล่ะ อย่างน้อย ฉันก็จะถูกปลดปล่อยสักที เขาต้องเป็นปีศาจที่ซาดิสมากๆ มันเป็นความผิดของฉันเอง ฉันยอมแล้ว ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว ใครจะช่วยฉันได้บ้างนะ ช่วยด้วย ลูกค้าที่รัก มีอะไรจะถามไหม คุณบอกว่าคุณจะดูไม่ใช่หรอ คุณคิดว่าดอกไม้นี้สวยเหมือนกันใช่ไหม ใช่แล้ว มันดึงดูดความสนใจของลูกค้าได้สำเร็จ ดูเหมือนว่าการพยายามอย่างหนักของฉันจะได้ผล ในที่สุดฉันก็สามารถขยับตัวได้แล้ว นี่คือความรู้สึกตอนใกล้ตายเหรอ ความโกรธ ความตกใจ การหมดหนทาง และการวิงวอนอย่างสิ้นหวังนี้ ถึงอยากจะตะโกนไปให้สุดเสียง แต่ก็ไม่มีแรงเลย ใช่ มันสวยมาก ถ้าฉันไม่รู้สึกลึกลงไปในจิตวิญญาณของฉัน ฉันคงคิดว่าตัวเองจะประสาทหลอนหลังจากฉีดเลือดที่ปนเปื้อนมากไป ไม่สำคัญหรอก การอนุมัติระดับทำลายล้าง ไว้ มันไม่สำคัญหรอก ดีแล้วที่ยังมีชีวิตอยู่ อาเคอร์มันสูญเสียความตั้งใจที่จะไปสู้อย่างสิ้นเชิง ตอนนี้เขาแค่อยากนั่งรถเข็นและไตร่ตรองความหมายของชีวิต